อ่าสวัสดีนะครับนักเรียนป หก นะครับ อ่าวันนี้นะครับเป็นแบบฝึกหัดหน้า หกสิบเก้า นะเด็กๆอ่าวันนี้มีอยู่สองข้อนะครับเกี่ยวกับเรื่องการหารทศนิยมนะครับอ่าเดี๋ยวครูแบงค์เลื่อนให้ดูก่อนนะ หน้านี้ครับหน้านี้อ่าการหารทศนิยมที่ตัวหารและก็ผลหารนะครับเป็นทศนิยมนะครับไม่เกินสามตำแหน่งนะครับอ่าหมายความว่าไงครับเนี่ยตัวหารเนี่ย กับกับผลลัพธ์เนี่ยได้ไม่เกินสามตำแหน่งนะครับเราจะมาเรียนเรื่องนี้กันนะครับเกี่ยวกับการหารทศนิยมนะครับ อ่ะหน้าหกสิบเก้านะวันนี้มีสองข้อนะเด็กๆอ่าสองข้อ อ่ะเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะตัวอย่างนะครับข้อแรกนะครับอ่ะตัวอย่างนะครับก็คือ ห้าจุดหนึ่งสอง ใช่ไหมครับหาร หนึ่งจุดหก คราวนี้ครูแบงก์ก็มาเขียนใหม่นะครับตัวอย่างเห็นไหมครับเข้ามาเขียนใหม่ครับ ห้าจุดหนึ่งสอง ครับ หาร หนึ่งจุดหก ใช่ไหมครับก็มาเขียนในรูปหารอย่างนี้ครับเห็นไหม อ่าในรูปหารแบบนี้จากแบบนี้เห็นไหมครับ เปลี่ยนเครื่องหมายหารซะแล้วเราก็มาเขียนในรูปหารก็คือรูปเศษส่วนนะครับรูปเศษส่วนก็คือการหาร อ่ารูปเศษส่วนก็คือการหารแล้วคราวนี้ สิบมาจากไหนเนี่ยสิบอ่าสิบมาจากไหนครับเด็กๆสิบมาจากนี้ครับเห็นไหมครับ หนึ่งจุดหก เนี่ยเราจะทำให้มันเป็นจำนวนเต็มใช่ไหมครับอ่าสิบหกทำให้มันเป็นจำนวนเต็มสิบหกก็คือทศนิยมกี่ตำแหน่งครับหนึ่งตำแหน่ง อ่า หนึ่งจุดหก เนี่ยเราต้องคูณด้วยสิบครับเพื่อ จะให้จุดมันเนี่ยกลายเป็นสิบหกใช่ไหมครับจาก หนึ่งจุดหก กลายเป็นสิบหกเพราะฉะนั้นต้องคูณด้วยสิบเห็นไหมครับอ่าเวลาคูณนักเรียนก็คูณทั้งเศษและ ส่วนใช่ไหมครับ อ่าพอเราเอาสิบมาคูณแล้วทั้งเศษและส่วนเห็นไหมเด็กๆอ่าสิบมาจาก หนึ่งจุดหก นะเนี่ยสังเกตที่ หนึ่งจุดหก เห็นไหมครับมันคือทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเราจะเปลี่ยนทศนิยมหนึ่งตำแหน่งกลายเป็นจำนวนเต็มก็ต้องคูณด้วยสิบนะครับทั้งเศษและส่วน อ่าทีนี้พอคูณได้สิบเสร็จทำไงครับ เห็นไหมครับคูณได้สิบเสร็จจากจุดมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันก็เลื่อนมาตรงนี้ครับเห็นไหมครับเลื่อนมาอยู่ตรงระหว่างเลขหนึ่งเห็นไหมเนี่ย อ่าเห็นไหม จุดเลื่อนมาอยู่ระหว่างเลขหนึ่งนะครับคูณได้สิบเนี่ยจุดจะเลื่อนมาอยู่ตรงนี้เห็นไหมเด็กๆอ่า สิบ หนึ่ง สิบหก หนึ่งจุดหกก็เลื่อนมาอยู่ตรงนี้ครับจุดก็เลื่อนมาอยู่ตรงนี้กลายเป็นสิบหกเห็นไหมครับเนี่ยกลายเป็นสิบหก อ่าคราวนี้พอเราคูณเสร็จแล้วคูณได้สิบเสร็จแล้วใช่ไหมครับคำตอบเราได้เท่านี้ครับอ่าจาก ห้าจุดหนึ่งสอง ใช่ไหมครับคูณได้สิบก็กลายเป็น ห้าสิบเอ็ดจุดสอง เห็นไหมครับตำแหน่งทศนิยมเลื่อนต่อมาครับจาก หนึ่งจุดหก ใช่ไหมครับคูณได้สิบอ่าก็กลายเป็นสิบหกครับทีนี้เราก็ไปตั้งหารปกติครับก็ตอบครับ สามจุด สามจุดสอง นะครับก็ตอบ สามจุดสอง ปกตินะครับ อ่ะเดี๋ยวจะ พาทำเนาะครูแบงค์จะพาทำก่อนนะครับสักสองข้อนะวันนี้อ่ะ อ่ะพาทำแต่ไม่จบนะเด็กๆก็ไปหาเอาเองนะเอามาดูข้อแรกนะครับข้อแรก ข้อแรกก็คือ สามจุดหนึ่งห้า ใช่ไหมครับหาร ศูนย์จุดห้า ครูแบงก์ก็ลอกโจทย์มาเหมือนเดิมครับอ่ะ สามจุด สามจุดหนึ่งห้า เนาะ หาร ศูนย์จุดห้า นะครับ เดี๋ยวครูแบงค์เติมเครื่องหมายหารเรียบร้อยก่อนเนาะ เครื่องหมายหารค่อนข้างเขียนยากนะครับ อ่าประมาณนี้นะเด็กๆ สามจุดหนึ่งห้า หาร ศูนย์ จุดห้า ใช่ไหมครับอ่าแล้วครูแบงค์จะรู้ได้ไงมันคูณได้สิบหรือคูณได้อะไรครับสังเกตตรงนี้ครับ สังเกตตรงนี้เห็นไหมครับทศนิยมกี่ตำแหน่งครับหนึ่งตำแหน่ง หนึ่งตำแหน่งก็คือเราคูณได้สิบครับอ่าถ้าเกิดสองตำแหน่งก็คูณได้ร้อยครับสามตำแหน่งก็คูณได้พันครับอ่าประมาณนี้นะอันนี้ทศนิยมเนี่ยมันหนึ่งตำแหน่ง ใช่ไหมครับก็ต้องคูณได้สิบแค่นั้นเองนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นครูแบงก์ก็มาเขียนใหม่ครับจากเขียนหารกันอยู่ใช่ไหมครับก็มาเขียนเป็นเศษส่วนครับ สามจุดหนึ่งห้า นะครับอ่ะ คูณด้วยสิบก่อน แล้วก็หารด้วย ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมครับจากหารที่ครูแบงค์เขียนเป็นเครื่องหมายใช่ไหมครับก็มาเขียนด้านล่างครับอ่าเขียนด้านล่างเป็น ศูนย์จุดห้า เห็นไหมครับ จากเครื่องหมายหารก็มาเขียนเป็นเศษส่วนซะอ่าแล้วก็คูณด้วยสิบนะครับคูณด้วยสิบ คูณด้วยสิบนี้นักเรียนต้องไปคิดเองนะเด็กๆอ่าประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นครับนักเรียนก็จับคูณครับอ้าวจับคูณ สามจุดห้า คูณด้วยสิบก็คือเลื่อนจุดเลยครับเด็กๆอ่าการคูณด้วยสิบก็เลื่อนจุดครับเป็น สามสิบเอ็ดจุดห้า เห็นไหมครับเลื่อนจุดมาด้านหลังครับการคูณด้วยสิบนักเรียนก็เลื่อนจุดหรือใครจะไปตั้งคูณก็ได้นะอ่าแต่ครูแบงค์ขอใช้วิธีลัดก็แล้วกันจาก ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมครับจุดมันอยู่หน้าเลขห้ามันคูณด้วยสิบใช่ไหมครับก็เลื่อนมาหนึ่งตำแหน่งเลยครับอ่าเลื่อนมาหนึ่งตำแหน่งเลยก็กลายเป็น ห้านะครับอ่ากลายเป็นห้าเห็นไหมครับจุดอยู่ด้านหน้าห้าก็กลายมาอยู่ด้านหลังนี่ใช่ไหมเป็น ห้าจุดศูนย์ ใช่ไหมครับเนี่ย ห้าจุดศูนย์ หรือว่าห้านั่นแหละนะครับ ต่อมานักเรียนก็ไปหารครับแล้วก็มาตอบส่งครูแบงค์ครับอ่าไปตั้งหาร ตั้งหารยังไงครูแบงค์ อ้าว สามสิบเอ็ดจุดห้า หารด้วยห้าอย่างเงี้ยครับ อ่านักเรียนก็ไปตั้งหารนะห้าอะไรได้สามไม่มีห้าอะไรได้สามสิบนักเรียนก็ใส่ไป ใช่ไหมครับห้าหารจุดก็ได้จุด ใช่ไหมครับสมมุติมันเหลือเท่าไหร่เนี่ยอ่าห้าอะไรได้สิบห้าอะไรเงี้ยลบกันเสร็จแล้วเนี่ยห้าอะไรสิบห้านักเรียนก็ใส่ไปใช่ไหมครับก็ตอบครับ อ่าประมาณนี้นี่ครูแบงค์ไม่ทำให้ดูนะไปตั้งหารไปตั้งหารเองนะป หกแล้วนะครับ น่าจะทำได้นะครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็ตอบให้ครูแบงค์ครับ อ่าตอบ ตอบด้านล่างนี่ครับตอบ อ่าพอหารเสร็จได้เท่าไหร่นี่เนี่ยก็ไม่รู้ครับนักเรียนก็ตอบครับ โอเคไหมเด็กๆครูแบงค์ขอเลื่อนก่อน อ่ะตอบนะครับ ตอบเท่าไหร่ก็ว่าไปครับตามที่โจทย์ที่นักเรียนหาคำตอบได้นะครับ ไปตั้งหารนะหารปกติครับห้าหารจุดได้จุดนอกนั้นก็หารปกติเลยนะครับเด็กๆต่อมาเรามาดูข้อที่สองนะครับอ่าข้อที่สอง สามจุดหกเก้า หารด้วย ศูนย์จุดเก้า อ่านักเรียนก็ลอกโจทย์มาก่อนครับ สามใช่ไหมครับอ่าลอกโจทย์มาครับ สามจุดหกเก้า ใช่ไหมครับหาร ศูนย์จุดเก้า เท่ากับอ่าเดี๋ยวผมเติมเครื่องหมายหารก่อน อ่ามันเขียนในรูปหารอย่างนี้ใช่ไหมเด็กๆนักเรียนก็เขียนให้มันเป็นเศษส่วนซะใช่ไหมครับเขียนมันเป็นเศษส่วนซะ จากมันเป็นเครื่องหมายหารอยู่นี้ใช่ไหมครับอ่าเครื่องหมายหารอย่างนี้นักเรียนก็เขียนมันเป็นเศษส่วนซะครับ ก็เขียนเป็นสามจุดอะไรครับ สามจุดหกเก้า ใช่ไหมครับส่วนก็คือ ศูนย์จุดเก้า ไงครับอ่าเราก็เขียนให้มันเป็นเศษส่วนซะ เห็นไหมครับคราวนี้เราจะรู้ได้ไงว่าคูณได้เท่าไหร่ครับครูแบงค์คูณได้สิบหรือคูณได้ร้อยครับนักเรียนดูตรงนี้ครับ ศูนย์จุดเก้า มันคือทศนิยมกี่ตำแหน่งครับหนึ่งตำแหน่ง อ่าหนึ่งตำแหน่งก็ต้องคูณด้วยเท่าไหร่ครับคูณด้วยสิบ เห็นไหมครับเนี่ยคือทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็ต้องคูณด้วยสิบอ่ะเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับเวลานักเรียนคูณด้วยสิบก็ต้องคูณทั้งหมดนะครับอ่าคูณทั้งหมด คูณสิบ เนี่ยก็ต้องคูณทั้งหมดด้วยทั้งบนทั้งล่างนะครับ เห็นไหมครับคูณสิบทั้งบนทั้งล่าง อ่าพอนักเรียนคูณสิบเสร็จใช่ไหมครับ การคูณสิบง่ายๆนักเรียนก็เลื่อนทศนิยมเลยครับเห็นไหมครับเนี่ยมันคูณสิบจากจุดอยู่เนี้ยก็เลื่อนไปหนึ่งตำแหน่งครับเลื่อนมาด้านหลังเนี่ย จาก ศูนย์จุดเก้า อยู่นี้ก็เลื่อนไปอีกตำแหน่งครับเลื่อนไปด้านหลังนะครับอ่าคุณแบงค์อาจจะเขียน ปนกันหน่อยนะครับมาเราก็มาเริ่มเลยครับข้อนี้ไม่ต้องไปตั้งคูณครับเลื่อนตำแหน่งครับกลายเป็น สามสิบหกจุดเก้า เห็นไหมครับจุดมันเลื่อนไปหนึ่งตำแหน่งด้านหลังนะครับการคูณได้สิบอ่าคูณได้ร้อยก็เลื่อนไปสองตำแหน่งครับแค่นั้นเองครับ ข้อนี้จากจุดมันอยู่ด้านหน้าเก้าก็เลื่อนไปหลังเก้าครับเห็นไหมจุดอยู่ด้านหลังนะครับแต่ครูแบงค์ไม่ใส่นะก็ใส่แค่เก้าก็พอ นะครับประมาณนี้ ก็จะได้ สามสิบหกจุดเก้า นะครับทำไงต่อล่ะครูแบงค์ไปตั้งหารครับ อ่ะตั้งหารยังไง สามสิบหกจุดเก้า ใช่ไหมครับนักเรียนก็ไปตั้งหารครับ เก้าอะไรได้สามไม่มีก็ใส่ศูนย์ เก้าอะไรได้สามสิบหกอ่ะก็ใส่ไปครับเก้าหารจุดก็ได้จุดใช่ไหมครับต่อไปเก้าอะไรได้ที่มันเหลือเนี่ย อ่ะก็ก็ว่าไปนะครับก็ตอบนะประมาณนี้นะครับเด็กๆก็ไปตั้งหารเอาเองครับหารปกติเก้าหารจุดก็ได้จุดครับแค่นั้นแหละครับ อ่าสำหรับวันนี้ครูแบงก์ก็มีงานให้เด็กๆสองข้อนะพาทำเป็นบางส่วนนะเด็กๆเท่ากับนะครับอ่าหารได้เท่าไหร่นักเรียนก็ตอบให้ครูแบงค์ครับ ตอบอ่าประมาณนี้นะครับเด็กๆเห็นไหมครับไม่ยากเลยนะครับการหารทศนิยมอันนี้การหารแบบใช้ความสัมพันธ์เห็นไหม อ่าความสัมพันธ์ของ ของทศนิยมแล้วก็เศษส่วนนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ถ้าเกิดนักเรียนหารปกติทั่วไปก็จะตั้งอ่า สามจุดเก้าหก หารด้วย ศูนย์จุดเก้า ใช่ไหมครับหารด้วย ศูนย์จุดเก้า หารไม่ได้ก็ต้องเลื่อนจุดก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้หารแบบ ทั่วไปนะครับอันนี้หารแบบใช้ความสัมพันธ์เห็นไหมครับเด็กๆอ่ะ คราวนี้ก็ฝากนักเรียนนะครับอย่าลืมทำการบ้านให้ครูแบงค์ด้วยนะครับมีสองข้อวันนี้นะครับนักเรียนไปตั้งหารมาครับข้อแรก สามสิบเอ็ดจุดห้า หารด้วยห้าครับนักเรียนก็ไปตั้งหารปกติครับ ห้าหารจุดก็ได้จุดนะครับหลังจากนั้นก็หารปกตินะครับ ต่อมาครับข้อที่สองครับ สามสิบหกจุดเก้า หารด้วยเก้านะครับนักเรียนก็ไปตั้งหารให้ครูแบงค์นะครับหารได้เท่าไหร่ก็ใส่คำตอบมานะครับวันนี้มีแค่สองข้อนะเด็กๆอ่าสองข้อ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับครูแบงค์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะป หก อ่าอย่าลืมทำการบ้านครูแบงค์ด้วยนะมีสองข้อนะครับวันนี้นะครับ เป็นการใช้ความสัมพันธ์นะการใช้ความสัมพันธ์สำหรับวันนี้นะครับครูแบงค์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วค่อยพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย